ครับ สวัสดีครับ ช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมทำอะไหล่ส่งให้ลูกค้านะครับ ของแต่ละจังหวัดนะครับ ของท่าน ของชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ของคุณพ่อจำเดิมนะครับ อยู่จังหวัดลำปางนะครับ หัวนี้นะครับ ลูกค้าโทรมาสั่งเบ้าตัวนี้นะครับ ผมก็เลยแนะนำนะครับ ให้ทำชุดล็อกแบบนี้เลยนะครับ จะได้จบนะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวนี้อีกนะครับ ต่อไปเราเปลี่ยนแค่ลูกปืนกับแกนนะครับ สิ่งที่จะสึกต่อไปก็คือตะแกรงนะครับ เวลาหมุนออกนะครับ เห็นไหมครับ น็อตไขควงด้านหลังนะครับ เอาไปประกอบ มันก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนหัวนี้นะครับ หัวนี้ของคุณนาวินนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หัวนี้ลูกค้าเทิร์นหัวกับผมเลยนะครับ ลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนแค่แกนกับลูกปืนก็พอนะครับ ผมก็เลยแต่งให้แบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าเทิร์นหัวกลับมาอย่างนี้เลยนะครับ ของลูกค้าตรงรุ่นนะครับ หัวนี้ 2,100 บาทนะครับ ส่วนชุดนี้ 1,800 บาทนะครับ ตะแกรงผมไม่ได้ใช้ของใหม่นะครับ เป็นของมือสองนะครับ ที่ผมเก็บไว้นะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ ถ้าไอ้นี่ถือว่าเกรดพอใช้นะครับ ไม่ใช่เกรดดีสุดนะครับ ส่วนหัวนี้นะครับ ผมทำระบบแปลงระบบของสยามไอซ์นะครับ เครื่องสีเขียวๆ เห็นไหมครับ ลูกปืนสองฝั่งนะครับ ผมทำให้เหมือนแซม 3 เลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับ เอาไปใส่ได้เลย ผมจะทำตัวแท่นพัดลมให้ลูกค้าด้วยนะครับ ให้ลูกค้าทำง่าย หัวนี้ผมจบให้ลูกค้า 5,500 บาท 4,500 บาทนะครับ ไม่ใช่ 5,500 นะครับ 4,500 บาทนะครับ เทิร์นหัวกลับมาด้วยนะครับ พอดีผมประกอบเสร็จนะครับ ผมจะเทสสีให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีข้าวนะครับ จะเทสสีให้ดูด้วย แต่ว่าผมมั่นใจนะครับ รุ่นนี้ผมเคยแปลงหลายตัวแล้วนะครับ มูเล่ด้านหลังนะครับ ผมจะถอดออกให้นะครับ พอไปถึงลูกค้า ลูกค้าก็ใส่เอง เพราะว่ารุ่นของลูกค้ามันมีน็อตเบอร์ 19 นะครับ ใส่ด้านในมูเล่นะครับ ให้ลูกค้าไปใส่เองนะครับ เวลาผมทำเสร็จปุ๊บ ผมก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับ แล้วก็ถอดมูเล่ออกให้นะครับ พอลูกค้าใส่น็อตแล้วก็ตัวโยกด้านหลังนะครับ ลูกค้าก็ค่อยเอามูเล่เข้าไปนะครับ ครับ วันนี้มี 3 ชุดนะครับ แต่ผมยังทำชุดนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เหลือระบบพัดลมนะครับ ระบบสีผมจะส่งก่อนนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ